ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ ซ่อนนักวิ่งลำดับที่สองได้เหรียญจุดจุดจุด
เหรียญเงิน
เออ
อ่าอะไรซ่อนอะไร
ซ่อนเงิน
ถูกครับ
ถูกครับ เมียของราชการ
เมียหลวง
ถูกครับ
ถูกครับ
ชัดแล้ว ไม่สบายใจอีกแล้ว
เมียเล็กนิดเดียว
เมียน้อย
ถูกครับ
ครับผมเมียหยิบของที่หล่นขึ้นมา
เมียเก็บ
อ่ะถูกครับ
ถูกครับ เจียง อาภาพรนครสวรรค์
เชียงไฮ้
ถูกครับ
เชียงไฮ้
ครับผม
ถูกครับ
ภาคคิดถึงนะเจ้ามาหาหน่อยนะเจ้า
ภาคเหนือ
อ่ะถูกครับ
ปิดคนขายถั่วแขกขายผ้า
ปิดบัง
ถูกครับผม
ถูกครับ ตันอยู่ไหนนะอยู่ไหนเอ่ย
ตัณหา
ถูกครับ
ถูกครับ ราคำลงท้าย
ราคะ
ราคาถูกครับ
ราคะ
ถูกครับ คาหนัง
คาเขา
ถูกครับ